เข้าสู่ช่วง recap ค่ะกับ Show Me Love EP ที่
สี่ว้ายเราก็เดินทางกันมายาวไกล
4 อ่า
ครึ่งทางแล้วเกือบแล้วเกือบแล้ว
ก็คือ เขาได้ประกวดกันชนะระดับ จังหวัดแล้วเข้ากองแล้ว
เออตอนแรกอะ เราอะแอบคิดอยู่ในใจว่าแบบเขาจะมีแบบ มีให้เห็นไหม
อืม
มีแบบว่ามีการแบบว่า เข้าแบบไปประกวดระดับจังหวัดไหม
อืม อืม
ซึ่งมันมีจริง
ก็มีให้เห็นแต่
มีให้จริง
มีให้เห็นแค่ของเซรีน
เออแต่มันก็เล็กๆน้อยๆแหละโดยไม่ต้องซีเรียสเพราะว่า
อืม
คือถ้าจะเอาแบบลงละเอียดหมดก็คือ100 EP
<laughs> แต่นี่แต่เอาพูดตามความจริงนะความรู้สึกอะไรเงี้ย
อืม
หรือจะว่ามันอวยเกินไปก
เออ็
คือนี่รู้สึกว่ามันนิดนึงตรงแบบพ็อปถ้าสมมติว่ามันเป็นเส้นเรื่องของนางงามเนาะ
อืม
เรื่องนี้มันขายความเป็นนางงามมันควรจะลง
อืม
detail ให้เยอะกว่านี้นิดนึงของการเป็นนางงามอย่างเช่นพ็อปการใส่มงกุฎมันควรจะจึ้งกว่านี้ไหม
นิดนึงนิดนึงใช่ เออ จริงๆอ่ะคือไม่ต้องทำทุกจังหวัดก็ได้แต่คือต้องทำ
ใช่
ของเชอรีนคือไหนๆมันก็ประกวดมิสแกรนด์อยู่แล้วอ่ะแล้วเรารู้อยู่แล้วว่ามิสแกรนด์มันคือความยิ่งใหญ่
อืม อ่า ใช่
อ่ะ
แล้วเอกลักษณ์ของมิแกคือมงกุฎ
มงกุฎแล้วคือเราว่าการที่มีตอนเนี้ยมีน้องๆมิสแกรนด์ทั้ง77คนน่ะ
อ่า อ่า
มันสามารถไปเอาแบบ77คนน่ะมาเป็นแบบ extra main ที่แบบอยู่ในการประกวด
อ่า อ่า
มิสแกรนด์กรุงเทพแบบสัก10คนมายืนแบบใส่ชุดราตรีสวยๆเออซีนประกาศจับมือหน่อย
อืม ทำท่าตอนซีนประกาศจับมือหน่อย อะไรหน่อยให้มันดูยิ่งใหญ่กว่านี้นิดนึง
เอออาจจะเป็นยายเอลซ่ามาจับมือไหมอะไรอย่างเงี้ย
เออแล้วก็แบบให้แบบพอแบบชุดหรือว่าเครื่องประดับให้มันดูแบบเป็นการประกวดจริงกว่านิดนึงแต่ถ้า
เออ มันทำได้นะโล
ทำได้ทำได้
อ่ะเออเวทีแบบมหาลัยอ่ะที่เล็กๆสเกลไม่ใหญ่อ่ะ
อ่า ซึ่งนี่มองว่าอ่ะถ้ามันเป็นละครทั่วไป
อืม
มันเข้าใจได้แต่พอมันเป็นละครที่บอกว่าในเรื่องนางงามนี่ก็รู้สึกว่ามันนิดนึงมันควรจัดเต็มกว่านี้นิดนึง
อืม นิดเดียวนิดเดียว เออเพราะแบบมงกุฎมันก็เล็กเกินไปเรารู้สึกว่า
อืมให้มันเห็น detail ความเป็นนางงาม อ่า
ชุดราตรีมัน
มันไม่ใช่แกรน
ชุดราตรีมันสวยมากอะทุกคน
อ่า
แต่ว่าพอเห็นมงกุฎแล้ว
มงกุฎกับต่างหูสร้อยอะไรเงี้ยมันยังดูไม่เป็นแกรนเออ
พีดีจังหวัดนี้แป๊บนึงนะพีดีกรุงเทพ
อ่า <laughs>
พีดีกรุงเทพมหานคร
ในซีรีส์นะ
ในซีรีส์นะพีดีกรุงเทพฟังไว้นะคะ
เออ
คุณไม่ได้พีดียอดเยี่ยมแน่นอน
อ่าเพราะ เพราะถ้าแบบบอสเห็นบอกมงกุฎแค่นี้ไม่ได้
ไม่ได้
ไม่ได้
อันนี้มันจัดแบบ
เออ
ไม่ได
ไม่ได้เอ้อนิดนึงด้วยรู้สึกว่าแบบอ่ะถ้าจะให้เห็นจังหวัดเดียวควรจัดเต็มไปเลย
เออ จะเต็มไปเลยเออ
ให้มันดูจึ้งไปเลยหรือว่าถ้าแบบได้เห็นของซีนคนอื่นถ้าแบบมีของมีมาด้วยก็จะดีกว่านี้อีก
ใช
เพราะว่าเขาเป็นตัวเมนเนาะก็เลยเสียดายนิดนึง
่ เออแต่ทีนี้เนี่ย ตอนแรกอะตอนที่บอกว่าจับจังหวัดอะ
อืม
คือเนี่ยชะล่าใจอยู่นะ EP ที่แล้วว่าเขา
อืมจะไม่ประกวดปะวะใช่ไหม
จะ ไม่ประกวดเหรอวะ หรือว่ามันจะให้จับไปเลยหรือ
อ่า
หรือว่าจับเพื่อที่จะแยกสายกันไปประกวดอะไรอย่างเงี้ย
อ่า อันนี้ก็คือแยกอ่า
สรุปแล้วคือแยกไปแล้วก็คือได้ทีนี้เนี่ย ก็มา เป็นประเด็นว่าเป็นประเด็นปมความขัดแย้ง
เออ อ่า
ระหว่างควินนี่กับ จีจี้กีกี้
อ่า อ่าเขาเริ่มมีปมเกิดขึ้นกับเรื่อง
อืม
ความขัดแย้งของเขาเรียกอะไรพี่เลี้ยง
พี่เลี้ยง
แล้วก็จะมี เรียกว่าตัวละครต้องมีความสงครามนางงามเกิดขึ้นมีราย character ที่น่าสนใจว่าจะเกิดอะไร
ซึ่งเราว่ามันดี
อืม
ตรงนี้ คือตอนนี้เรารู้สึกว่า เราไม่ไว้ใจออร์แกน
อ่า
คือไม่ไว้ใจออร์แกนคือมันมีอยู่สองแบบ
อืม
ตอนนี้คือมองว่าหนึ่งออร์แกนเป็นสายลับให้กิกี้หรือเปล่า
อืมอืมอืม
เพื่อที่จะไปอยู่กับควินนี่
อ่า
หรือสองออร์แกนไปอยู่กับควินนี่จริงๆ
อ่า
แต่เรื่องประเด็นอันเนี้ยก็มีเรื่องจริงนะที่แบบว่าเป็นพี่เลี้ยงนางงามแล้วก็แบบเป็นเพื่อนกันอะไรเงี้ย
อ่าสุดท้ายก็เป็นคู่แข่งกัน
เป็น คู่แข่งกัน
อืมบงกันก็มีให้มี
ก็มีแสดงว่าทำ research มาดี
อืม
แล้วอะไรอีกก็คือการกลั่นแกล้งกันในกอง
อ่า
จริงๆอ่ะ ละครบางเรื่องอ่ะมันกลั่นแกล้งแรงเกินไป
อืม
เอาของเอาเข็มเอา อะไรอย่างเงี้ยไปหยอด
อ่าอ่าอ่า
หวังแบบตาบงตาบอดคือเรารู้สึกมันแรงเกินไปแต่นี่มันคือแบบ
อ่า อ่า
soft safe safe
มันเป็นไปได้
มันเป็นไปได้ในการแบบว่าตัดสายรองเท้านะ
อืม อ่า
เธอจะได้แบบล้มเนียนๆอะไรอย่างเงี้ย
อ่าอ่า
ซึ่งแบบมันมีความเป็นไปได้แล้วก็
อืม
เราเห็นตัวละครแต่ละตัวมันมีอยู่จริงทุกการประกวด
อ่า ใช่
เฮ้ย
character ต่าง
ตัวเต็งก็ต้องมีคนอยากประกบ
ๆอ่าเพื่อให้ได้มี scene
เพื่อให้ได้มีซีน
มีแสงกับตัวเอง
เราก็จะมีตัวแบบ แม่ขอถ่ายรูปหน่อย
อ่า อ่าก็จะม
ก็จะมีแต่เราไม่รู้ว่าเยเนี่ยจะหวานไหม
ี อ่าเขาจะมีมา feel น้องนกหรือเปล่า
ฉันกลัวเพราะ
อ่า
อะไร
นกอยู่ข้างตานะคะอย่างเงี้ย
คือมันเป็น character ที่แบบน่ารำคาญอะ
เออมันแปลกๆถ้าจะมา feel นี้แล้วแบบ เราไม่มีความแบบหักมุมอะมันจะแปลก
ฉันว่า character นี้มันน่าสนใจ
ๆอ่า
มันไม่น่าจะมาแบบ
ไม่น่าจะมาใสๆอย่างนี้
ไม่น่าใส
อ่า
มันไม่น่าใสอ่ะ
<laughs> มันมีพิรุษนะ
มันมีพิรุธ
หล่อนมีพิรุษนะอย่างเงี้ย
น้ำตาลเธอมีพิรุธ
<laughs> เออ
เธอมีพิรุธน้ำตาลพี่รู้พี่ดูออก
อืม อ่าแล้วเส้นของ เชอร์
เชอรีนมีนเชอร์
มีเชอร์ มีเชอร์ได้เกิดขึ้นแล้วด้อมมีเชอร์
มีการ based on
Based on True Story
to the story
ฉากที่ประคบน้ำแข็งให้ขาแพงก็ทำให้ remind ฉาก ตอนที่อิงฟ้าตะคริว
ตะคริวกิน
แล้วชาลอตช่วยนวด
ถ้าใครได้ดูแบบ
อ่า
ก็จะรู้สุย
นะคะ
อันนี้ต้องบอกเลยว่า คือแฟนคลับดูอ่ะก็ต้องอินก็จะนึกถึงภาพเกาๆ
เขานึก่ถึงฉันว่าซีนเนี้ยทวีตลงทวิตเตอร์เรียบร้อยแล้ว
ม่วนเก่าๆ แล้วก็ จริงๆอ่ะนี่อ่ะสังเกตเลยว่า อิงฟ้ากับชาลอตอ่ะเขาไม่ได้จิ้นกันแบบตั้งแต่แบบจวดมาตั้งแต่แรกมันมีการชงของเพื่อนกันเกิดขึ้นมีการแบบขึ้นไลฟ์กับคนนั้นคนนี้แล้วก็
เออ อ่า อ่าเพื่อนก็แซวอะไรว่าไป
เพื่อนก็แซวก็ มันก็เลยกลายเป็นนี่ไง
อืม
เพื่อนไง
อ่าเพื่อนอันนี้ก็เหมือนกันนี่มันก็เหมือนกันเขาก็จะมีแบบแต่
เดียน่า เดียน่ากับหนูดีอ่ะ
ว่า เขาเรียกอะไรนะ มีเชิญนี่ค่อนข้างจะออกตัวแรงกว่าอิงลอดเยอะมาก
ออกตัวแรงกว่าเพราะว่า
<laughs> ก็อยู่ด้วยกันก็คือไอขอจุ๊บมือกันแล้วมีการป้อนข้าวป้อนน้ำกันต่อหน้าฝูงชนแล้ว
แล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือ
<laughs>
นี่น้องเฟย์
อืมอ่ามีปม มีปมเขาเรียกว่าอะไรมือที่สามป่ะ
มือที่สาม
มีความมือที่สามป่ะ
เพราะว่าแบบ คือช่วงอิงฟ้าไปประกวดอินเตอร์เนาะ
อ่ามีคนแอบจิ้นเหรอ
ก็มีด้อม
บางบ้ากรุบกรุบ
มีด้อมมังด้อมก็แอบจิ้นอะไรอย่างเงี้ย
<laughs> เป็นสีสันเขาก็เลยหยิบเขาเรียกว่าอะไรแบบมุมนี้มาสร้างสีสันในซีรีส์อ่า
ใช่ใช่สร้างให้รู้สึกว่า มันจะหน่วงไปไหมคนที่มัน
อ่า
แดสดีขนาดนี้
อ่ามันก็ต้องมี
มันก็จะต้องมีตัวแบบเข้ามาสอดแทรกให้อีกคนหวั่นไหว
อ่านิดนึงนิดนึง
หรือว่ามันจะเป็นเรื่องจริงกับการหึงหวงกันนะ
เอา ว่าไปว่าไป
เพราะว่ามีการไลฟ์อยู่ว่าเอ๊ะหึงไหมนะที่เขาแบบสนิทกันในกองอินเตอร์อะไรอย่างเงี้ย
<laughs> อ่าได้ค่ะได้ค่ะเออ EP นี้ก็คิดว่าอ่ะเริ่มเข้มข้นนะ
เข้ม
แล้ว EP หน้ายิ่งจะโอ้โหตัวอย่างก็น่าสนใจ ก็เริ่มมีความดราม่าใดๆเกิดขึ้นแล้ว
แม่นิดนึงขออวยยศ
อ่ะ
อวยยศอีกแล้ว
โอ้ยใครล่ะ
มาดามแพม
อ่ะยังไง
เกินคาด
อ่านางเล่นได้ดี
มาก
อืม
คืออะตอนแรกอะเราอะคิดว่า มาดามแพมเล่นหรอ
อืม
ใหญ่แน่นอน
อ่า
ใหญ่แบบ
ล้นจะล้น
ล้นจอแต่มาดามแพมมาเล่นแบบร้ายแบบร้ายแบบ
อ่า
ร้ายกลมกล่อมร้ายลึก ร้ายแบบ
เออ
อยากยุมผมทองกวาว
ร้ายลึกๆเออเออเออ
ของมาดามแพม
อ่า
อยากไปแย่งคุณวิทย์มา
วาย
ไม่ใช่
ไม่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 
ไม่
ไม่อันนั้นในละครในละครไม่เกี่ยวกับชีวิตจริง
ก็คือมาดามแพมเล่นดีมากเล่นดีอันนี้อวยนะอันนี้อวยคือสายตา
อ่า อืม
inner
เออ
จนนี่รู้สึกว่า พี่แพมไปเวิร์กช็อปมาหรอหรือว่ายังไง
พี่ แพมมีของนะ เนาะ
ไม่ได้โบเบ้นะ
อ่าไม่แล้วก็อีกอย่างหนึ่งต้องชมอ่า เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ ชม
Acting coach เหรอ
เออหรือเขาทำการบ้านดี
acting coach อาจจะไปประกบว่า
ก็ไม่รู้
ขอ inner แบบนี้บะ
แต่ดีจริงแต่ดีจริง
เมื่อกี้เห็นตัวอย่างเล็กๆนี่ก็เห็นแล้วว่า
อืม
inner ชี
ได้
ไม่ปกติ
อ่า
แล้วตอนที่เห็นแรงขึ้น inner ก็ไม่
ชีสวมบทบาทตัวละครจริง
มากนี่ก็เลยมองว่าเฮ้ยแกรนทีวี
อ่า
เธอมัน entertain เป็นช่อง entertainment ได้จริง
เมน ได้จริง
เพราะว่าต้องบอกเลยว่านักแสดงทุกคนอ่ะเท่าที่ดูมา
อ่า
พี่แอนนา
เอาอยู่
เอาอยู่ เราอ่ะรู้แล้วว่าพี่แอนนาเรียนการแสดงมา
อืม
เราก็คิดว่าเอาอยู่ แต่มันเซอร์ไพรส์ที่มาดามแพม
อ่า
มันก็เลยทำให้เรารู้สึกว่า ไม่ตะกิดตะขวางใจแม่แขก
ก็ยังดี
ที่มาไลฟ์
ก็ดี
ตอนก่อนเข้ากองก็ดี
อืม
แล้วตัวละครแต่ละตัวดูธรรมชาติดูกลมกล่อม ไม่ว่าจะเป็นแม่
แม่ แม่กับพี่เออกับน้องชาย
พี่กับน้องชาย หรือป้า
ธรรมชาติมาก
ป้าก็ธรรมชาติ
ป้าโอโตเคในตำนาน
โอ้
ไม่แต่ว่าซีนดราม่าตอนเปิดเรื่องฉันร้องฉันแบบน้ำตาคลอนะเล่นดีมาก
เล่นดีมากเล่นดีมากเล่นดีมาก
อิงฟ้าเล่นดราม่าดีมากคือแบบดราม่าแบบไม่เค้นไม่ฝืนแต่เป็นความรู้สึกจริงเขาเล่นแบบรู้สึกอ่ะ
อิงฟ้า
อืมอิงฟ้าเล่นดีมาก
จบมาจากไหน
เออแล้วนะนี่อย่างที่บอกเลยว่าอิงฟ้ารอปล่อยของในผลงานละครเออผลงานหนังที่จะคู่กับน้องพีพีนี่ว่าแตกแตนแน่นอน
เพราะว่าผู้กำกับก็คือคนที่เป็นผู้กำกับแปลรักฉันด้วยใจเธออีกปานีตอยู่แล้ว
เขาปราณีตด้วยอยู่แล้วเขาปราณีตที่สุด นี่ว่าเรื่องนั้นอิงฟ้าแบบปล่อยพลังแน่นอน
โอ้ยตายตายชาวด้อมคะถ้าจะไปนัดดูให้โลงแตก
อ่า
ช่วยเม้นบอกเราด้วยว่าไปดูกันวันไหน
<laughs> จะไปเมื่อไหร่ ไปวันไหน
ไปดูเมื่อไหร่วันไหนโรงไหน
เออ
ในกรุงเทพบอกด้วย
อื
เดี๋ยวเราจะไปด้วย
ม เออ อุ้ยไม่แต่ประทับใจในฝีมือการแสดงของอิงฟ้าคนอะไรมันจะครบขนาดนั้นวะ
ไม่แบบอันนี้ประทับใจจริงๆ แม่เอาจริงๆ คือแบบ
ใครมันจะครบทั้งแบบร้องเต้นเล่นละครอะไรได้หมดเลยอ่ะ
แม่เชื่อไหมว่านี่เคยแบบแอบปรามาสน้องนิดนึงว่าน้องอ่ะเป็นแบบเป็นนักร้องแค่เป็นนักร้องแล้วก็แบบร้องได้ดีแล้วก็บาบาบาอะไรเงี้ยแต่พอเห็นน้องแบบแสดงขึ้นมาปุ๊บอ่ะเราแทบจะแบบถอนคำพูดเลยอ่ะ
อืม อ่า นักร้องเฉยๆอืม อ่า
คืออันเนี้ยคือจากใจ
จากใจ
คือถ้าไม่ดีนี่ก็สาบอยู่แล้ว เพราะว่าอะไร
อ่า
เพราะว่าเราก็เรียนละครมาแต่อันนี้คือเล่นดี
อ่า ดี
แล้วชาลอตคือมีความออร่า มี wow factor ของความเป็น
อ่า
star อยู่ในนั้น
เป็นคนที่ขึ้นกล้องมากคือว้าวทุกครั้งที่
ว้าวทุกครั้ง
เห็น
ก็ไม่รู้จะพูดว่า โห
เออ <laughs> เออยิ่งดูยิ่งแบบประทับใจอ่ะเออรู้เลยว่าทำไมแบบด้อมถึงแบบรักเขามาก
จริง
คือภูมิใจในตัวทั้งสองคนนี้มากเพราะว่าเขาพัฒนาตัวเองอยู่เสมอไม่ใช่แค่ว่าแบบเออแค่นี้แล้วพอแล้วจบ
มาจิ้นจิ้นจิ้นแล้วก็แบบให้คนแบบ
เออใช่แค่ว่ามันขายจิ้นให้คนกรี๊ดจบไม่ใช่แต่เขาพัฒนาตัวเองอยู่ตลอด
ใช่
แบบเอ้าก็อย่างที่บอกว่าชาลอตจากร้องเพลงไม่มั่นใจตัวเองร้องไม่บอกว่าตัวเองไม่ร้องเพราะก็พัฒนาจนตัวเองร้องดีจนตัวเองร้องแบบมีคอนเสิร์ตได้อ่ะเออ แบบอิงฟ้าก็เหมือนกันไม่แค่มาร้องเพลง แล้วจบทุกวันนี้ก็พัฒนาทั้งด้านการแสดงทั้งทุกอย่างทุกสิ่งทางการโอ้โหมันแบบครบเครื่อง
อืม
อืม
สุดท้ายแล้วสิ่งที่อยากจะอวยนะคะอันนี้อยากจะอวยเพราะว่า
อืม
คืออย่างที่บอกแหละว่าเราก็มีติบ้างเพราะว่าเราก็เข้าใจ
อืม อืม
อ่ะในเรื่องของเวลามันอาจจะน้อยอันนี้ก็เข้าใจแต่ถามว่าขอติบ้างเล็กนึงเพราะว่าถ้าอวยไปเดี๋ยวก็จะแบบ
อ่า อ่า ปลอมหรือเปล่า
ปลอมหรือเปล่าอวยกันเวอร์อะไรเงี้ย
<laughs>
ก็ตินิดนึงแต่สุดท้ายแล้วสิ่งที่อยากอวยและขอบคุณมากๆจริงๆคือขอบคุณบอสณวัฒน์อิสระไกรศีล
อ่า อืม อืม อืม
นะคะไม่ผิดที่เราอ่ะ support มาตั้งแต่ปี 2013
อ่า
วันนี้บอสทำให้เราอ่ะรู้ว่าบอสสามารถเป็น แกรนแบบ entertain ได้แบบ
อืม
สมบูรณ์แบบ
entertainment ทุกด้านจริงๆโอเค
อยากดูซีรีส์เรื่องต่อไปแล้วทำเลยทำเลยบอส
อ่า อ่า ทำได้เลยทำเป็นพล็อตใหม่ไปเลยก็ได้
ทำได้เลย ใช่
อ่าสร้างพล็อตใหม่ขึ้นมาเลยหรือว่าเดี๋ยวจะไปซื้อนิยายซื้ออะไรมาทำใหม่ได้เลยนี่ว่า
อืม
ปัง
มีนิยายยูอีไหม
มีเยอะแยะ girl love เยอะแยะ
เออ
อืม
ฉะนั้นแล้วทำเถอะ
ทำ
เนาะเรามีวัตถุดิบที่มันดีขนาดเนี้ย
ใช่ อ่า
แล้วน้องรุ่นใหม่อีก
เราก็รอ support อิงล็อตแล้วก็มิสแกรนด์ต่อๆไปนะคะ
ใช
สำหรับ่วันนี้เราคงต้อง
ขอตัวลาไปก่อน
ขอตัวลาแล้ว
อ่ะก่อนไปนะคะอย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์คอมเมนต์นะคะหรือแบบ
อ่า เป็นกำลังใจให้เราด้วย
แคปบางช่วงที่แบบโว้
อ่า
เป็นโลแบบ TikTok เป็นไวรัลได
อ่า
้
ใช่แคปไปเลยไม่ว่ากันค่ะแชร์ไปเลยลงไปเลยติ๊งตง
แคปไปเลยไม่ว่ากันแชร์ไปเลย
TikTok ลงไปเลยเลิศเลิศเออชอบ <laughs> อ่า
ชอบเราชอบเราชอบนะคะติดตามช่องเหมยลี่นะคะแล้วก็ฝากติดตามเด่นด้วยเด่นจะเม้นใต้คลิปนะคะสำหรับคลิปนี้เราสองคนก็ต้องขอตัวลาไปก่อน
อ่า จ้าสวัส
3 2 1 3 2 1 สวัสดีค่ะ
สวัสดีจ้า